เอาล่ะพี่สาวน้องสาวความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยก็หลังจากที่ไอชินอ่ะมันโดนยาอะไรสักอย่างของไอแมวเนี่ยขวดแตกระเบิดอีชินมันก็สลบลงไปนายเอกเนี่ยก็เลยมาหา master เนาะก็ถามไปว่าเออท่านเป็นอะไรหรือเปล่าไอชินเนี่ยก็เลยบอกให้นายเอกเนี่ยพากลับไปที่ห้องหน่อยรู้สึกปวดหัวพอไอชินเนี่ยมันตื่นขึ้นมามันเนี่ยก็บอกกับนายเอกไปเนาะว่าข้าบอกเจ้าไปเนี่ยเจ้าจะคิดว่าข้าโกหกหรือเปล่าแต่ข้าเห็นเจ้าแมวสีดำเนี่ยถือขวดยาอะไรสักอย่างแล้วมันเนี่ยก็โยนใส่ข้ายานั้นเนี่ยเหมือนกับว่าทำให้ข้าสลบแล้วข้าก็รู้แค่นี้นายเอกที่ได้ยินเนี่ยก็เลยหัวเราะเนาะแล้วก็บอกไปว่าบางทีแล้วเจ้าแมวนั้นอาจจะต้องการอะไรสักอย่างแต่ว่าข้าคิดว่าท่านอาจจะเบลอชินเนี่ยมันก็เอาสมุดอะไรสักอย่างออกมาแล้วมันก็บอกไปว่าคำถามเนี่ยที่เจ้าเคยถามข้าว่าข้ารู้สึกไงกับโลกใบนี้เนี่ยอยู่ในสมุดนี้เจ้าลองเอาไปอ่านสิเผื่อว่าเจ้าเนี่ยอาจจะเข้าใจตัวตนของข้ามากขึ้นนายเอกที่เห็นเนี่ยก็เลยขอบคุณท่านอาจารย์เนาะแล้วนางเนี่ยก็เลยอ่านอ่านหนังสืออ่านไปอ่านมาเนี่ยภาพมันก็ตัดไปที่ทั้งสองคนเนี่ยก็นอนด้วยกันคือนอนกอดกันเฉยๆนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมเนาะชินเนี่ยก็พฤติกรรมเปลี่ยนไปชินก็ดูเป็นคนที่อ่อนโยนมากขึ้นส่วนหวังอีเนี่ยก็ติดไอชินปานว่าเป็นผัวเมียกันทุกคนในฮอเนี่ยที่เห็นก็รู้แล้วก็เข้าใจเลยเนาะว่าทั้งสองคนเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะรักใคร่กันความสัมพันธ์ของทั้งสองเนี่ยก็พัฒนาไปในรูปแบบนั้นเนาะหลายปีต่อมาตอนนี้เนี่ยนายเอกก็เริ่มโตละไอชินเนี่ยมันก็อยากให้นายเอกเนี่ยได้ลองใช้วิชาดาบกับมารของแท้มันเนี่ยก็เลยพานายเอกเนี่ยไปหาพวกปีศาจแล้วก็จะได้กำจัดทิ้งซึ่งฝีมือในการกำจัดปีศาจของนายเอกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรองอาจารย์เลยคือนายเอกเก่งมากๆในการใช้วิชาดาบพระเอกที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยกะว่าจะให้นายเอกเนี่ยเข้าไปที่ห้วงลึกของจิตใจเพื่อที่จะเป็นการปลดล็อก skill ขั้นสูงสุดนายเอกเนี่ยจะได้กลายเป็นเซียนตัวจริงพระเอกเนี่ยก็พานายเอกมานั่งสมาธิเพื่อเข้าไปที่ห้วงลึกของจิตใจพอนายเอกเนี่ยมันได้นั่งสมาธิตัวตนที่ผุดขึ้นมาจากห้วงลึกของจิตใจนายเอกกลับไม่ใช่ตัวตนของนายเอกแต่เป็นตัวตนบาทหลวง System Evil ซึ่งดูเหมือนกับว่าบาทหลวง System Evil เนี่ยจะกลัวฉินมากๆเหมือนกับว่านางเคยทำอะไรกับฉินในโลกของนางมาก่อนซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้นายเอกเนี่ยหลุดจากพิธีไอฉินเนี่ยก็เลยเดินมาถามแล้วก็ถามไปเนาะว่าเป็นอะไรหรอทำไมถึงหลุดจากจิตใต้สำนึกเจออะไรมาหรือเปล่านายเอกเนี่ยก็คิดในใจว่าเจอ System Evil อีกแล้วไม่เข้าใจเลยว่าเขาคือใครกันแน่เขาต้องการอะไรจากฉันนะเจ้าแมวที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็แอบมองมองนายเอกอะเนาะเพราะว่าดูเหมือนกับว่าเจ้าแมวเนี่ยก็แอบที่จะคาดหวังเหมือนกันว่า System Evil จะออกมาเร็วๆนี้ซึ่งในขณะที่ชินกับนายเอกเนี่ยกล่าวว่าจะพากันกลับบ้านอยู่ดีๆก็มีตัวละครหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นตัวละครหลักของเนื้อเรื่องโผล่มาแบบกระทันหันทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วตัวละครนี้เนี่ยจะต้องโผล่มาอีก1ปีให้หลังอยู่ดีๆตัวนี้ก็โผล่มาแบบงงๆนายเอกที่เห็นก็เลยงงเนาะว่าเอ๊ะเขากำลังจะทำอะไรยายผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมันก็เปิดสารพิษงูออกมาเนาะให้นายเอกดมนายเอกที่ดมเข้าไปเนี่ยก็เลยงงว่าเขาต้องการจะทำอะไรเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะก็เลยบอกไปว่าท่านต้องกำจัดหนุ่มผมชมพูคนนี้เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นปีศาจงูเจ้าแมวที่ได้ยินคำว่าปีศาจงูก็เลยมาดูเนาะพอเห็นเนี่ยก็ตกใจหนักมากๆเลยว่าเอ้าทำไมอยู่ดีๆระบบเนี่ยก็ให้ตัวละครนี้มาก่อนนี่ยังไม่ถึงเวลาเลยไม่ใช่เหรอเจ้าแมวก็เลยรีบเข้าไปที่โลกระบบเพื่อเคลียร์กับปัญหาเนาะเผื่อว่ามันเกิดบั๊กอีกแต่ก็ปรากฏว่าเฮ้มันไม่ได้เกิดบั๊กอะไรเลยมันเป็นสิ่งที่ระบบส่งมาตั้งแต่แรกเจ้าแมวก็ไม่เข้าใจสุดๆว่าทำไมระบบถึงเป็นอย่างนี้ทำไมมันถึงผิดพลาดอีกนายเอกที่ได้ยินคำว่าปีศาจงู อยู่ดีๆเนี่ยตาของนายเอกอ่ะมันก็แบบหลีเล็กลงอ่ะแล้วความทรงจำของวายเนี่ยก็ผุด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 เข้ามาในหัวของนายเอก เด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็บอกไปเนาะว่าข้าเกิดใหม่ แล้วข้าเนี่ยต้องการที่จะมาช่วยท่าน ท่านอย่าเชื่อโลกใบนี้ โลกใบนี้ไม่ใช่โลกของความเป็นจริงคำพูดของเด็กคนนั้นเนี่ยก็ทำให้ฉินรู้สึกงงมากเลยเนาะฉินก็ไม่เข้าใจว่าเด็กคนนี้ต้องการที่จะพูดอะไร แต่ว่าคำพูดของเด็กคนนั้นเนี่ยเหมือนมันไปปลุกอะไรสักอย่างในตัวของนายเอก มันไปปลุกวายมันไปปลุก evil system ทำให้นายเอกเนี่ยเริ่มรู้ตัวมากขึ้นว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นน่ะคืออะไร แต่นายเอกยังจับทางไม่ได้นะ อยู่ดีๆนายเอกเนี่ยก็ไปจับมือไอฉินเนาะ ไอฉินที่เห็นว่าลูกศิษย์มาจับมือก็เลยงง ก็เลยถามไปว่าเป็นอะไรหรือเปล่า นายเอกมันก็ขอโทษอาจารย์เนาะ แล้วก็บอกไปว่าไม่มีอะไรหรอก ข้าแค่รู้สึกเหม็นกลิ่นเหล้านั้นจัง เอาเด็กคนนี้ออกไปไกลๆได้ไหม ไอชินเนี่ยก็เลยกะว่าจะพานายเอกเนี่ยออกไปจากที่เนี่ยเนาะ เด็กคนนั้นเนี่ยมันก็เอาแต่สาปนายเอกไม่หยุดเลยเนาะ บอกว่านายเอกเนี่ยเป็นปีศาจงู ถ้าเลี้ยงเขาเอาไว้เนี่ยสักวันเขาจะทรยศท่าน เพราะว่าชีวิตเขาเนี่ยก็ทำอย่างนั้นมาตลอด เขาเนี่ยมันเป็นตัวทรยศ และเขาก็ชอบหักหลังคนอื่น หวังอีที่ได้ยินคำสาปส่งสารพัดจากเด็กคนนี้นะ มันก็ทำให้นางเนี่ยปวดหัวไม่ไหวแล้วเนาะ หวังอีเนี่ยก็เลยตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างที่ตัวเองอ่ะอยากทำมาตลอด นั่นก็คือการใช้ความรุนแรงกับเด็กไร้เดียงสา หวังอีเนี่ยก็เลยบอกกับเด็กคนนั้นไปเนาะว่าพูดมากปากเหม็น ปากของเจ้าที่บอกว่าข้าเนี่ยเป็นตัวร้าย ในความเป็นจริงแล้ว ในความคิดของข้าเนี่ยเจ้านั่นแหละคือตัวละครที่ต้องตายไปจากโลกนี้มากที่สุด แล้วนายเอกเนี่ยก็กะว่าจะใช้คริสตัลผลึกพิษเนี่ยทิ่มไปใส่เด็กคนนั้นอะเนาะให้เด็กคนนั้นตาย ซึ่งในขณะที่นายเอกเนี่ยกำลังใช้ผลึกพิษคริสตัลเนี่ยทิ่มไปใส่เด็กคนนั้น อยู่ดีๆเนี่ยก็มีสายฟ้าเนี่ยฟาดลงมา ไอ้พระเอกที่เห็นเนี่ยก็เลยรีบเข้าไปโอบกอดนายเอกเอาไว้ แล้วก็ใช้ดาบเนี่ยสะท้อนสายฟ้ากลับ นายเอกที่เห็นสายฟ้าเนี่ยก็รู้สึกคุ้นๆเนาะ แล้วก็รู้สึกงงว่าสายฟ้ามันจะมาอะไรตอนนี้วะ ฉันใกล้จะฆ่าเขาได้แล้วแท้ๆ คือตอนนี้นายเอกดูเหมือนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลย แล้วอยู่ดีๆก็มีเศษสายฟ้าเนี่ยพุ่งเข้ามาที่หัวของนายเอก นายเอกเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนมีความทรงจำอะไรสักอย่างเนี่ยซ้อนทับเข้ามาที่หัวของนายเอกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยนายเอกกำลังอยู่กับไอชิน ไอชินเนี่ยก็คือตัวเปื้อนเลือดไปหมดเลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปโดนอะไรมา นายเอกเนี่ยก็เลยถามชินไปเนาะว่านายท่านไปทำอะไรมาอย่างนั้นหรอ ไอชินเนี่ยก็เลยชี้ให้ดู ปรากฏว่าชินเนี่ยมันฆ่าคนเป็นขโยงแหละทุกคน นายเอกที่เห็นเนี่ยก็เลยรู้สึกตกใจเนาะว่าทำไมนายท่านถึงทำอย่างนั้น ไอชินก็เลยถามไปเนาะว่าแปลกงั้นหรอ สิ่งที่ฉันทำแปลกงั้นหรอระบบ นายเอกก็บอกว่าไม่แปลกหรอก ผมแค่รู้สึกตกใจ ชินมันก็เลยบอกไปว่าระบบแบบนายเนี่ยตกใจไปด้วยหรอ พวกนายมีความรู้สึกยังไงกันแน่นะ ฉันอยากจะรู้จริงๆ นายเอกก็บอกว่าไม่มีความรู้สึกอะไรทั้งนั้น มันแค่ตกใจเฉยๆ ประมวลออกมาได้แล้ว แล้วมันก็ตกใจ ไอชินเนี่ยก็ยิ้ม แล้วก็บอกไปว่าระบบแบบพวกนายนี่น่าสนใจจริงๆเลยนะ แล้วว่าแต่ว่าการที่นายเนี่ยให้ข้อเสนอฉันแบบนั้น นายจะได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทนอย่างนั้นหรอ นายเอกเนี่ยมันก็บอกไปเนาะว่าไม่ได้อะไรเป็นของตอบแทนทั้งนั้น มันไม่ได้อะไรเลย เกิดมาเป็นระบบ มันก็ทำได้แค่นั้น ทำได้แค่นั้นจริงๆ ไอ้พระเอกที่ได้ยินก็เลยรู้สึกว่าน่าเสียดายมากๆเลยทั้งที่ต้องทำงานหนักขนาดนี้แท้ๆแต่ไม่ได้อะไรเป็นของตอบแทนภาพเนี่ยก็ซูมเข้าไปที่ความคิดของนายเอกเนาะคือตอนนี้นายเอกไม่มีความคิดอะไรเลยนายเอกเป็นระบบอะฉันแอบตกใจนิดนึงคือถ้าจะให้พูดแบบกระชับเลยนะคือเหมือนกับว่านายเอกอะในโลกของความเป็นจริงชีเป็นระบบอะระบบแมวเหมียวอะทุกคนแต่แบบไม่ได้เป็นระบบเดียวกันคือถ้าฉันสันนิษฐานถูกอะมันจะเป็นอย่างนั้นเว้ยแต่ก็ไม่กล้าจะกล่าวอะไรมากเพราะว่าเนื้อเรื่องมันยังงงๆอะช่วงเนี้ยเนื้อเรื่องคือตัดสับไปสับมาแบบงงมากอะคือฉันอ่านแล้วฉันก็ไม่เข้าใจแล้วภาษาที่ใช้ก็คือยิ่งงงเข้าไปใหญ่เอาเป็นว่าตอนนี้สิ่งที่พอจะกล่าวได้ระดับหนึ่งอะคือนายเอกอะหรือไอ้หวังอีอะนางเป็นระบบนางไม่ได้เป็นคนจริงๆนางเป็น Android นางเป็น Human Android หรือจริงๆแล้วนางอาจจะไม่ได้เป็นแต่แบบมันแค่เป็นเนื้อเรื่องที่นางเป็นระบบหรือเปล่าคือตอนนี้ฉันรู้สึกงงมากแล้วมันก็เล่นกับการลูปเวลาลูปเนื้อเรื่องไปไปมาๆคือตอนนี้ยังงงเลยว่าสรุปแล้วโลกของความจริงคือโลกไหนกันแน่ภาพเนี่ยก็ตัดมาที่หวังอีในบทเนื้อเรื่องล่าสุดอะเนาะที่เป็นคนจีนไอ้หวังอีหลังจากที่มีเศษสายฟ้าเนี่ยพุ่งเข้ามาในหัวมันก็ทำให้นางรู้สึกปวดหัวมากๆนางเนี่ยก็เลยบอกกับพระเอกว่าพาฉันออกไปจากที่นี่ทีชินมันก็เลยตอบตกลงที่จะพานายเอกเนี่ยออกไปจากที่นี่อะเนาะก็หลังจากที่ไอ้พระเอกเนี่ยก็พานายเอกออกมาจากเขตนั้นไปที่เรียบร้อยอะเนาะไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยยื่นแร่สีทองอะไรบางอย่างเนี่ยให้นายเอกดมนายเอกที่เห็นเนี่ยก็ตกใจมากๆเพราะว่ามันคือแร่ราเกลแร่ราเกลเนี่ยมันจะเป็นแร่ที่จะเปิดเผยศัตรูที่มีเชื้อปีศาจอะนายเอกอะนางเป็นปีศาจงูใช่ไหมล่ะนางมีเชื้อปีศาจงูนางรู้ตัวนะว่านางเป็นพระเอกเนี่ยก็เลยบอกกับนายเอกไปว่าถ้าเจ้าอ่ะบริสุทธิ์ใจจริงๆเจ้าจะต้องกินแร่นี้เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นปีศาจงูนายเอกมันก็กลัวว่าจะโป๊กระเทยไงนางเนี่ยก็เลยบอกไปเนาะว่าข้าจะพิสูจน์กับท่านเองว่าข้าเนี่ยไม่ได้เป็นปีศาจงูไอ้นายเอกเนี่ยก็กินแร่ราเกลนั้นเข้าไปก็ปรากฏว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยนายเอกก็กลายร่างเป็นงูเขี้ยวเนี่ยก็เริ่มออกเกล็ดก็เริ่มออกพระเอกที่เห็นเนี่ยก็เลยแบบโอ๊ยว่าแล้วเชียวว่าเจ้าเนี่ยต้องเป็นปีศาจงูจริงๆทุกๆครั้งที่อยู่ใกล้เจ้าข้าได้กลิ่นสาบงูตลอดนายเอกเนี่ยมันก็ถามไปเนาะว่าถ้าท่านรู้แบบนี้แล้วท่านจะฆ่าข้าหรือไม่ไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกไปว่าไม่มีทางหรอกข้าเนี่ยจะรักษาเจ้าให้หายจากการเป็นปีศาจงูไอ้พระเอกเนี่ยก็เอานิ้วของตัวเองเนี่ยล้วงเข้าไปในปากของนายเอกเนาะเพื่อไม่ให้นายเอกเนี่ยกัดปากตัวเองนั่นเองเพราะตอนนี้นายเอกมันต้องหาอะไรกัดอะนายเอกเนี่ยมันก็พยายามจะกัดปากตัวเองกัดกัดกัดมันกัดไม่ได้ไงเพราะว่านิ้วไอ้พระเอกมันคาเอาไว้อยู่พระเอกที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจเนาะก็เลยโอบกอดหวังอีเอาไว้หวังอีที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยบอกไปเนาะว่านี่ท่านจะให้ข้ากัดท่านอย่างนั้นเหรอพระเอกก็ตอบตกลงว่ากัดข้าได้เลยข้าอนุญาตซึ่งพฤติกรรมของไอชินเนี่ยก็ทำให้หวังอีรู้สึกงงมากๆเลยว่านี่เนื้อเรื่องจะผิดพลาดอีกแล้วอย่างนั้นเหรอไหนว่าคนที่จะจัดการข้าเนี่ยคือเขาทำไมอยู่ดีๆเขาถึงมาปกป้องข้าอีกแล้วเอาล่ะแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็สามารถตามชมต่อได้ใน EP หน้าเลยสำหรับวันนี้เนี่ย noah bl ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า